ที่ผ่านมานี้นะคะเราได้เห็นการกระทบกระทั่งของนักแสดงที่เกิดขึ้นบนโลกไซเบอร์จนเป็นข่าวใหญ่ตามมาก็เยอะนะคะโดยเฉพาะพื้นที่โซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง Facebook ที่การแสดงความคิดเห็นใดๆก็ตามค่ะส่งผลถึงผู้พิมพ์ได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะโดยเฉพาะหากเป็นความคิดเห็นของบุคคลสาธารณะและก็คนดังด้วยแล้วค่ะ เพลงเก็บตะวันเป็นบทเพลงสุดท้ายที่วิทยวัฒน์เท้าคำลือหรือมาร์ค V11 ร้องอำลาเวทีนักล่าฝันซีซั่น7หลายคนบอกว่าเขามีโอกาสไม่น้อยที่จะได้ครองแชมป์ในปีนี้เมื่อเทียบความสามารถด้านการร้องเพลงกับผู้ผ่านเข้ารอบอีกหลายคน ฝันของมาร์คสะดุดเมื่อความคิดเห็นทางการเมืองที่เขาโพสต์ลงพื้นที่สาธารณะอย่าง Facebook ถูกวิจารณ์ว่าไม่เหมาะสม
ผมอยากให้จุดเล็กๆจุดนี้เป็นจุดที่ ได้เตือนใจทุกๆท่านหรือว่าเยาวชน ที่คิดจะทำอะไรนะครับก็ขอให้ทุกๆคนได้ มีการ คิดและไตร่ตรองก่อนที่จะคิดและทำอะไรครับผม
พื้นที่สังคมออนไลน์ของคนดังจำนวนไม่น้อยใช้เพื่อการประชาสัมพันธ์กิจกรรมและผลงานตัวเองเป็นการต่อยอดทางความคิดแบบรวดเร็วที่ไม่ต้องลงทุนแต่ความเห็นส่วนตัวที่มาจากอารมณ์ความรู้สึกหลายครั้งอาจส่งผลกระทบตามมาและเป็นชนวนความไม่เข้าใจกันได้ ลาวไม่เกรงใจเป็นข้อความสั้นๆของนักแสดงสาวดิวอริสราทองบริสุทธิ์ที่โพสต์ข้อความถึงเพื่อนนักแสดงใน Facebook แม้จะเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ข้อความนี้กระทบไปยังความรู้สึกส่งผลให้ชมรมอีสานฮักกันลุกขึ้นประท้วงโดยอ้างว่าเป็นการดูหมิ่นชาวอีสานและชาวลาวรวมถึงเรียกร้องให้นักแสดงและคนทั่วไปเลิกใช้คำว่าลาวในความหมายเชิงลบ เรื่องส่วนตัวที่กลายเป็นประเด็นสาธารณะเพราะสาเหตุเขียนข้อความพาดพิงทำให้พลอยเชอร์มานและไดไดอาน่ากลายเป็นอีกคู่ที่ถูกจับตา พลอยเชอร์มานถูกสมาคมนักข่าวบันเทิงตั้งฉายานางฟ้ามาเฟียและหมวยแอปแตกเป็นฉายาทิ้งท้ายปลายปีของไดไดอาน่า
ถ้าย้อนกลับมาดูที่พฤติกรรม นะครับ ดังนั้นเวลาคนที่เป็นดาราเนี่ยแสดงหรือถ่ายทอดข้อมูลใด ๆ ไปแล้วก็แล้วแต่ลงไปในสื่อสังคมเนี่ยนะฮะสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังก็คือมันเป็นตัวบอกถึงจุดยืนของตัวเองด้วย นะครับหรือถ้าเป็นภาษาทางการตลาดนะฮะเราก็จะเรียกว่า positioning นะฮะการบอกถึง positioning แล้วเผลอๆมันก็จะนำไปสู่การบอกถึงบุคลิกภาพของคนคนนั้น
การเสพข้อมูลใน Twitter ใน Facebook ตอนนี้ก็ ก็กำลังมาอยู่เรื่อยๆถ้าให้ผมแนะนำก็คือ ก็อ่านหมดเลยครับแล้วก็อย่าไปดูที่คนพูดอย่าไปดูว่าใครเป็นคนพูดสารเหล่านั้นออกมาดูที่ตัวสารดีกว่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนักข่าวทุกคนนะคะ โมตั้งใจทำวิดีโอนี้ถึงพี่ๆนักข่าวทุกท่าน เพื่อแทนการพูดคุย การปรับความ
ต้องใช้คลิปแถลงขอโทษสื่อมวลชนยกใหญ่ หลังจากที่แตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงศ์เป็นนักแสดงสาวอีกคนที่ใช้พื้นที่บน เฟซบุ๊ก ระบายความรู้สึก แตงโมคิดว่านี่เป็นพื้นที่อิสระทางความคิด หากแต่ เฟซบุ๊ก สร้างปัญหาตามมา ทั้งเรื่องความเห็นต่อว่าทางสังกัด และคำตัดพ้อที่ส่งตรงถึงสื่อมวลชน สร้างผลกระทบต่องานและรายได้ของเธอตลอดปีที่ผ่านมา เรื่องส่วนตัวของนักแสดงดูจะไม่เป็นความลับอีกต่อไป เพราะ Facebook High Five และ Twitter เปรียบเหมือนไดอารี่ออนไลน์ที่ใครๆก็เข้าถึงได้ง่ายเพียงปลายนิ้ว โดยเฉพาะตลอดปี 53 ที่ผ่านมานี้ คนดังทั้งหลายคงได้ทบทวนเรื่องการใช้พื้นที่ออนไลน์อย่างรู้เท่าทัน ด้วยการคิดก่อนพิมพ์ อภิยา ฉายจันทิพย์ ทีวีไทย รายงาน
ค่ะก็จะเห็นนะคะว่าศิลปินนั้นมีบทบาทมากๆในสังคมนะคะ